俺の偽りのない全力のサッカーをみんなに見せつけてやる。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ใน game Captain Tsubasa Dream Team กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับแน่นอนตู้ Dream Fest เข้ามาใหม่ และถือว่าเป็นตู้เปิด gen ตัวสโมสรด้วย ทีมขับสโมสรใครเล่นอยู่ ช่วงนี้นะครับ รวมถึงเดือนหน้าจะมีตัวสโมสรออกมามากมายให้คุณเลือกกดไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่และตัวเก่าครับ ก็คือใครอยากปั้นทีมสโมสรเนี่ยก็ปั้นช่วงนี้ได้เลย ทีมสโมสรนะครับมันเป็นยังไงทีมสโมสรสรุปกันสั้นๆนะตัวละครมันไม่ค่อย limited นะครับ แต่มีความเก่งกาจแล้วก็มันจะอิงจากตัวละครจริงหลายๆตัว เช่นคาร์ลอส เอ็มบัปเป้เบคแฮมพวกนี้นะฮะแล้วแต่ว่ามันจะออกตัวไหนครับ แน่นอนว่าทีมสโมสรเนี่ย ช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่ได้มีตัวใหม่ออกมามากมายนัก แต่ถามว่ามันล้าหลังจากทีมอื่นไหมไม่ครับเพราะว่ามีการปรับความสามารถเรื่อยๆครับก็แน่นอนว่าวันนี้ผมอยู่ใน ID หลักนะครับผมเล่นอยู่3 ID นะแต่ว่าไม่ได้เล่นทีมสโมสรแม้แต่ ID เดียวผมว่าน่าจะขายสัก1 ID แหละที่ไม่ใช่ ID หลัก ขายสักอันมาเล่นไม่ไหวแล้วก็จะไปปั้น ID สโมสรในวันที่ 29 นะวันที่ 29 นะครับผมจะไลฟ์กดมัตสึยาม่าอาร์เซนอลใน ID สโมสร รวมถึง ID หลักอันนี้ด้วยนะครับผมเด็กปืนนะ แต่คงไม่กดสุดซอยหรอกน่าจะต้องหยอดสักหน่อย 300-400 ลูกต้องมี อันนี้เป็นทีมที่อยู่ใน ID หลักนะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้กด ตัวสโมสรทิ้งไว้แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตัวสโมสรเนี่ยมันไม่ค่อย limited เพราะฉะนั้นกดตั๋วกดอะไรเล่นกิจกรรมนะครับมันก็ได้เอง นะมาซึยาม่าอาร์เซนอลนะตัว Dream Fest นะครับ มาวันที่ 29 แล้วเจอกันส่วนข่าวทางหน้าเกมนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายครับ มีแค่รายละเอียดเกี่ยวกับตู้ gacha วันนี้ครับอุราเบะ <coughs> ก็สำหรับอุราเบะนะครับปอโต้ตัวนี้เก่งจัดเลย ถือว่าเป็นตัวเปิด gen เลยก็ว่าได้เป็นตัวเปิด gen ทีมสโมสรเลยก็ว่าได้ ไอ้วันที่ 23อ่ะที่มันมีอะไรนะวูดนะ แก๊ง WWE มาเนี่ย ไอตัวเนี้ยผมไม่นับแล้วกันนะคือมันกาก ผมนับว่า gen สโมสรเนี่ยเปิดตั้งแต่ตู้นี้โดยตู้นี้นะครับยังใช้ระบบเดิมครับ เป็น step up นะครับ30 40 50 50แล้วเวียนมา step หนึ่งใหม่สุดซอยอยู่ที่ 1,320 ครับ อุราเบะผมไม่กดใน ID หลักนะครับแต่ผมจะหยอดดูสักนิดละกันเอาเสื้ออาร์เซนอล ผมมี ID กดเล่นไว้อยู่แล้ว ส่วน ID ของจริงนะครับเดี๋ยววันที่ 29 นะครับผมจะ ปั้นทีมสโมสร มันก็น่าสนุกดูนะ ส่วนทีมหลักก็พักไปก่อนเพราะว่าเดือน 11 นู่นแหละกว่าตัวใหม่ๆจะมาเนาะพักไปสัก2 เดือน กำลังดี โอเคครับ ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรนะครับ1บอลอุราเบะเนี่ย โหลดช้าเหมือนกันนะเรา นี่นะ อยากได้อะไรเอ่ย <coughs> เสื้ออาร์เซนอลยังไม่มานะอ้าวเฮ้ยใครบอกว่าเสื้ออาร์เซนอลมาวะโอ้โหหลอกลวง มาตู้มัตสึยาม่าวันที่29ใช่ไหม มาเดี๋ยวผมไปวิเคราะห์ ตัวละครตัวนี้สรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอสลับ ID ด้วย สลับ ID ก็เป็น ID กดเล่นแล้วกันมันไม่ได้มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็เอาไปแจกละ มาไปดูกันดีกว่า ตัวละครนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละตัวใหม่เพียงหนึ่งตัว
俺が注目選手なんだな。
อูราเบะครับที่เหลือครับเป็นตัวเก่า อูราเบะครับ เป็นกองหลังที่ถือว่าครบเครื่องขาดอย่างเดียวคือขาดสกิดบอลถ้าเล่น DM นี่แม่งโคตรโหดเลยครับ stat พื้นฐานนี่ถือว่าเยอะมากๆสำหรับเกมรับโดยเฉพาะเสียบกับตัดบอล มีลิงก์นะครับเมื่อลงกับผู้เล่นขับสโมสรก็จะเก่งขึ้นสูงสุด 20% ใช้งานง่ายมาก auto ตัดบอล auto block นะครับมีเทพอ่านทางเข้ามาช่วยบล็อกท่าอีก2ท่านอกจากนั้นนะครับตัวสโมสรในทีม buff มิตรภาพ 4% และทำให้ตัวเล็กดีหรือตัวสโมสรนะครับใช้ stamina ลดลง 10% ทั้งทีมครับโอ้โหเรียกว่าโคตรโหดโคตรอันตราย พูดกันแบบไม่อวยนะก็คือพูดกันแบบว่าไม่ได้ว่าขายของอ่ะคือมันถ้าผมเล่นทีมสโมสรเนี่ยมันน่าโดนจริงๆนะตอนนี้5 ดาวครึ่งนะครับมันเก่งมากนะตัวมันเก่งด้วย แล้วก็บัฟดีด้วย ส่วนอีก3ตัวที่เหลือนะครับนาตูเรซ่านะครับตัวนี้ไม่ได้เก่งมากนะครับ อยู่ประมาณ4ดาวนะ4ดาวก็บุญแล้วมึงอะ ไม่เก่งนะในตัวเก่าครับ แล้วก็ต่อไป wakabayashi ครับ ก็4ดาวครึ่งครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็สุดท้าย4ดาวครับ ตัวนี้นะ มันไม่มี buff พลัง ประมาณนี้แหละจากดาวที่ผมให้อ่ะแล้วคุณเล่นทีมสโมสรอ่ะ คุณเห็นคุณก็รู้แล้วล่ะว่า ทั้งตู้ต้องการแค่ตัวเดียว <laughs> ชอกช้ำแน่นอน วันนี้ออเดิร์ฟนะครับกด gacha ออเดิร์ฟไปก่อนของจริงรอวันที่29นะ เดี๋ยวผมปั้นยัดทีมสโมสรไม่พลาดหรอกแต่ต้องขาย ID หนึ่งก่อนมันเล่นไม่ทัน
一のサッカー選手を目指す。
ดอกแรกเฮ้ย SSR เลย นี่โอเรวะนะไม่ใช่ยูเมวะ น่าจะหลุด rate แล้วครับน่าจะหลุด rate นั่นแหละครับหลุด rate ครับออกมา2ลูกหลุด rate หมดเลยครับ เป็นฮาแลนด์นะฮาแลนด์ และโอซาระซึบาสะครับ ฮาแลนด์ตรงนี้เก่งนะครับ ปรับพลังมาอย่างเถื่อนทีมสโมสรเริ่มมา
行くぞ翼くん。
multi ที่2ครับ SSR ยัง run ต่อเนื่องเฮ้ยไม่จริงไฟสีทองไม่มี SSR ครับโหมันหลอกครับ มันหลอก ปุ๊บ multi ที่3ครับอันนี้ไม่น่าหลอกละไฟสีแดงเลย SSR มานะหน้าตู้มาหรือเปล่ามาไหมไม่น่ามาไม่มาครับ ไทโอซาระซึบาสะบาร์เซโลนาครับ multi ที่4ครับอันนี้ออเดิร์ฟนะกด gacha ขำๆเดี๋ยวเอาไปแจก ของจริงวันที่29นะครับทีมสโมสรนะครับผมปั้นแน่นอน แต่ต้องขายอันเก่าออกไปสักอันก่อนมันเล่นไม่ทันครับ ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันครับเวียนกลับมาที่ step 1ครับ30บอล multi ที่5เข้าไปแล้วครับ เฮ้ย stadium สีทองครับมีสิทธิ์ปิดเกมมีสิทธิ์จะเป็นอุราเบะ ใช่ไหมโอ้โห มาแบบนี้หน้าตู้แน่นอนครับ multi ที่5หน้าตู้มาแล้วครับและ มาไหมล่ะ คือมันก็เก่งอ่ะตัวเนี้ยค่าก็ดีแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ คือถ้าเล่นทีมสโมสรเราไม่ต้องการมัน มันอยู่คนละทีมอะมันรับบัฟคนละอันนะฮะ โอ้โหเรา multi ที่6ครับเกลือครับเกลือละ ต่อเนื่องเลยแล้วกัน multi ที่7มีเสียงเฮียวงะนี่แบบ มีเสียงเฮียวงะนี่แบบผมท้อใจทันทีอะเพราะว่า เสียงเฮียวงะแล้วกับหลุด rate หลุด rate
絶対に
multi ที่8ครับไฟสีรุ้งครับไม่แน่ครับมาไหมสาวๆมาเชียร์ครบ6คนและหลุด rate ครับ แม่งเลย ทำไมมึงทำแบบนี้ครับโอ้น้องอ้อยอินเตอร์มิลานนะ Multi ที่9ต่อเลยละกันโอ้มันจะเกลือขนาดไหนเอาสุดซอยเลยไหมล่ะเฮ้ยกดเล่นๆกดขำๆจะเอาไปแจกคุณผู้ชมวันที่29ไม่ได้แจกแค่
対に俺たちが勝つぞ。
ID เดียวนะแต่หมายถึงว่า ID นี้เป็นหนึ่งในนั้น ฮะ นี่ขำๆนะครับ10 multi เข้าไปแล้วครับ10 multi เข้าไปแล้ว
ここだ。
ขนาดตู้มาผมว่าแม่งก็ ตัวที่ไม่ต้องการอย่างเดียวแหละ roberto คาร์ลอสไม่เอาสิเฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ โอ้ย multi 11ครับเกลือ ไม่ต้องดูไม่ต้องลุ้นเลยคือไม่มี SSR ครับ multi ที่12ครับวนมาครบรอบที่3แล้ว เฮ้ย multi นี้มันการันตี SSR นะคุณ นี่จะไม่มีไฟให้ลุ้นเลยหรือว่าจะออกลูกเดียวตามใบการันตี นั่นแหละครับ เป็น สไตล์นะสไตล์ คลับฟอร์ด multi ที่13เอาเข้าไป เฮ้ยกดเล่นๆขำๆออเดิร์ฟก่อนเจอของจริง มึงไม่ต้องเกลือแบบจริงจังก็ได้โอ้ใจเย็นๆมาเลยครับพี่อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันลุ้นตัวหน้าตู้มาก่อน ไอ้ถ้าแบบเนี้ยมันจะได้ลุ้นอะไรวะมันแห้งสนิท SSR ไม่มีเนี่ย โอ้ เฮ้ยมีว่ะ SSR อู้ คนไทย คนไทย โอ้โหเยียวงะครับมาอีกแล้วเบื่อเสียงมึงจริงๆ
なんだかワクワクしてきちゃって。
หลุดเรทแล้วครับมีเสียงเฮียวงะก็หลุดเรทแล้วนั่นแหละครับโซกะยูจิ และฮาแลนด์อีกแล้วครับ ฮาแลนด์ ตัวที่สอง ตัวเยอะแยะทำได้ไงวะ โอ้เสียงเฮียวไงอีกแล้วครับ multi ที่16ครับตั้งแต่ได้วากา multi ที่5นะ
楽しいよ。
ยี่ก็หายไปหมดเลยครับตัวหน้าตู้ นั่นแหละครับไม่มีหน้าตู้หรอกผม2ใบจิโตนะจิโตและ โอ้ฮาแลนด์ตัวที่3โอ้โหกูคิดว่ากูเป็นแฟนแมนซิตี้หรือยังไงฮะมึงแจกฮาแลนด์กูขนาดนี้ ถ้ากูเล่นฟีฟ่าผมเล่นฟีฟ่าเปิดไม่เคยได้ฮาแลนด์เลย stat เยอะไม่เคยได้ มาเกมนี้ได้ มึงอย่ามาเป็นตัวที่4นะกูโกรธจริงด้วยเฮ้ยมันไม่ได้อัปเดตแต่มันได้4ตัวแล้ว3ตัวแล้ว โอ้แล้ว multi นี้ก็เกลือต่อเนื่องครับสุดซอยแน่นอนครับทรงนี้18 multi เข้าไปแล้วเหลืออีก12 multi ครับ โอ้โห ปานีผมบ้าง มาหน่อยมาไวๆเฮ้ยระลึกชาติ หลุดเลทตามระเบียบครับ โคตรเกลือเลย Multi ที่20เอาไฟลุงว่ะไฟลุง
僕もここで負ける気はないよ。
ระลึกชาติสีม่วงและ โอ้ มาสองลูกหลุดเดชหมดเลย โอ้โหยูมิคุระนะครับ
僕は心臓病なんかには負けない。
จุน โอ้ขอบคุณมากไม่เอาได้ไหม อะไรของมึงนี้โอเลวะหลุดเลทแน่ๆ
よし、ここだ。
เปิดเป็นออเดิร์ฟนะครับจะกลายเป็นเปิดเป็นอุทาหรณ์แล้วเนี่ยใครที่จะเปิดเนี่ย ดูสภาพนะฮะต้องการเพียงหนึ่งเนี่ย ต้องการเพียงหนึ่งในตู้เนี่ย อัปเรต4ตัวต้องการตัวเดียวเนี่ย สภาพมันจะเป็นแบบนี้นะ
行くぞ、ナトレーザー。
โอ้โห multi ที่22นะครับ หน้าตู้ไม่มีเลยครับ misaki มาเก่ามากด้วย multi ที่23อีก8 multi ผมสุดซอยแล้วล่ะ
絶対に。
โอ้โห อะไรวะ อะไรวะโอ้โห wakabayashi รุ่น8ปีที่แล้วตัวแรกของเกมเลยครับเปิดมา8ปี ยังออกได้ ยังออกได้และโอ้โหเกลือต่อเนื่อง multi ที่25นะครับ ผมแทบไม่เห็นตัวหน้าตู้อีกแล้วครับไม่มีแบบ คือไม่มีเขาลางเลยว่าจะได้ตัวหน้าตู้เนี่ยคุณดูสภาพดิครับ SSR ยังไม่ออกเลย เฮ้ย27เฮ้ยมันเกลือกี่ multi แล้วว่าคุณได้นับหรือเปล่า 7-8 multi แล้วบ้างที่ไม่มี SSR ถ้าไม่การันตีเนี่ย โอ้มาจนได้ครับสเตเดียมสีลุง หน้าตู้ใช่ไหม
roberto とサッカーをするのは本当に楽しいよ。
ใครล่ะ น่าจะเป็นหน้าตู้นะสเตเดียมสีลุง ใคร โอเคหน้าตู้มาจนได้เกือบสุดซอยเกือบสุดซอย โอไวรันครับและตัวหน้าตู้คือ multi ที่29ครับ29นะฮะซ้ำได้ไงวะ
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
สาวๆมาเชียร์ครับและ หลุดเลทครับ Multi สุดซอยครับสุดซอยที่ multi นี้ครับหยุดเลย กูหยุดเลยกูพอเลยโอน30 multi ได้วากามา2ตัวโอ้โห อุลาเบะ ไม่มาครับสุดซอย โอ้โหกดขำๆครับคลิปออเดิร์ฟนะก่อนของจริงวันที่29ก่อนปั้นทีมสโมสรจริงๆวันที่29แค่กดขำๆนะครับตู้มันเอาผมยับเลยแบบยับจริงๆเลยแบบพูดตรงๆคือ ถ้าเป็น ID ที่เล่นนานแล้วเนี่ยเจอแบบนี้หน้ามืดเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ออกตัวที่เราต้องการไม่ว่านะมันแทบไม่ออกอะไรเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นตัวดีมที่หลุด rate มาที่ยังพอใช้ได้ ตัวท่าโหดๆตัว buff ดีๆตัวแจกบอลไม่ออกนะฮะออกแต่ฮาแลนด์3ตัว โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้ เพราะว่าทีมสโมสรเนี่ยผมไม่ได้เล่นแต่ผมจะพยายามปั้นทีมนะครับแล้วก็จะปั้นทีมเริ่มปั้นวันที่29นะก็คือวันที่มาเซียมาอาร์เซนอลมา ส่วนตัวละครปรับความสามารถนะผมเห็นความสามารถมาแล้วค่อนข้างงงงวยทุกตัวแม่งมีหายตัวนะแต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ รอกราฟพลังละกัน แล้วผมมาวิเคราะห์ให้ดูนะ วันที่28เนาะวันที่28จะมีการปรับความสามารถตัวละครเรอัลมาดริด เดี๋ยวผมมาอัดคลิปวิเคราะห์ให้ดูแล้ววันที่29ผมจะ live stream ครับปั้น ID สโมสรครับไปแล้วครับแล้วเจอกันครับ